สวัสดีนะคะ ร้านเกษตรยุคใหม่ค่ะ วันนี้ก็พามาอ่าจัดโปรทุเรียนนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะจัดโปรลดแบบราคาถูกสุดให้ลูกค้าเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจทุเรียนแบบคละสายพันธุ์นะคะอ่าแบบคละสายพันธุ์นะคะ ไซส์ก็ประมาณนี้เลยนะคะที่ให้ดูอยู่นะคะ แต่มันจะมีแบบว่าอ่าเข่งนะคะ เข่งเบอร์สี่เบอร์ห้าเบอร์หกแล้วก็เบอร์สามนะคะ แบบคละกันเลย สายพันธุ์ก็จะคละด้วยนะคะ จะมียาวลิ้นจี มีแดงอินโด มีมูซันคิง มีหลงลับแล มียาวลิ้นจี มีหมอนทอง มีหลงพญานะคะ มีหลายสายพันธุ์ มีกบชายน้ำนะคะ แต่เราก็จะติดสติกเกอร์ไปให้ลูกค้าทุกสายพันธุ์เพื่อที่จะให้ลูกค้าไม่สับสนนะคะว่าต้นพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์อะไรนะคะ ตรงนี้นะคะเราก็จะขายแบบลดราคาสุดยกเซ็ตไปเลยนะคะ คัดแต่ต้นแบบที่ให้ดูตรงนี้ให้ลูกค้าเลยนะคะ เราจะขายเป็นชุดนะคะ ราคาแบบลดโละนะคะ ลดโละไม่ใช่ว่าโละไม่สวยนะคะ โละแบบแบบนี้เลยนะคะ ต้นพันธุ์เนี่ยดูนะคะ โละแบบคละไซส์นะคะ เราก็จะแบบคละไซส์แบบนี้ จะมีแบบว่าถ้าเป็นยาวลิ้นจีเนี่ยนะคะ ทรงพุ่มเขาก็จะเตี้ย แต่ถ้าสมมติว่าเป็นเนี่ยกับชายน้ำแบบเนี้ยต้นเขาก็จะสูงประมาณเกือบสองเมตรแล้วแบบเนี้ยดังลงลับเล่แบบเนี้ยนะคะ ก็จะขึ้นประมาณอยู่ที่อ่าหนึ่งเมตรแปดโคนต้นก็จะอ้วนกว่าบ้างอะไรบ้างแบบนี้นะคะ เรามาลดโปรพิเศษชุดนี้กันเลยนะคะ วันนี้ชุดนี้เซตนี้เราขายกันสี่ร้อยเข่งนะคะสี่ร้อยเข่งราคา หกหมื่น บาทถ้วนนะคะ หกหมื่น บาทนะคะ เราแถมส่งให้ฟรีถึงบ้านทั่วไทยเลยนะคะ เป็นชุดนี้เลยนะคะ ให้ลูกค้าดูโคนต้นก่อนเนาะ อันนี้เป็นโคนต้นนะคะ โคนต้นแบบแข็งแรงสมบูรณ์ทั้งนั้นเลยนะคะ ต้นไม้เลี้ยงแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เซตนี้นะคะ เราขายเป็นเซตนะคะ เซตละ สี่ร้อย เข่งนะคะ เซตนี้ใครสนใจนะคะ แบบคละสายพันธุ์ แบบอยากปลูกทุเรียนสายพันธุ์ เบญจพรรณให้มันได้หลากหลายนะคะ ให้มันได้แบบมีทุกสายพันธุ์นะคะ ลูกค้าสามารถสั่งซื้อเซตนี้ได้เลยในราคาประหยัดสุดนะคะ ต้นไม้ของเราแข็งแรงสมบูรณ์ทนทานเลย เพราะต้นไม้ของเราอยู่กลางแดดจ้าแบบนี้ตลอดนะคะ ตั้งแต่เปลี่ยนเข่งเลยนะคะ ทุเรียนแต่ละสายพันธุ์ไซส์จะไม่เท่ากันนะคะ เพราะว่าบางไซส์เนี่ยเราเสียบต่ำบ้างเสียบสูงบ้าง เพราะว่าบางไซส์ทุเรียนอ่าลักษณะลำต้นจะไม่เหมือนกันนะคะ ชุดนี้เราขายนะคะ สี่ร้อย ต้นนะคะ สี่ร้อย เข่งนะคะ ราคาแค่ หกหมื่น บาทเท่านั้น รวมส่งรถหกล้อให้ด้วยนะคะ รถหกล้อหนึ่งเที่ยวก็เกือบ สองหมื่น บาทประมาณ หมื่นแปด หมื่นเก้า นะคะ ถ้าไปภาคเหนือภาคอีสานนะคะ ประมาณ หมื่นแปด หมื่นเก้า ต่อเที่ยวนะคะ ลูกค้าก็ได้ตกเฉลี่ยเข่งละไม่ถึงร้อยบาทเลยนะคะ เพราะว่าค่าส่งก็ปาเข้าไปเท่าไหร่คะ สองหมื่น สองหมื่น แล้วเหลือค่าต้นไม้แค่ สี่หมื่น บาท เราให้ไป สี่ร้อย เข่งนะคะ ก็ตกเฉลี่ยเข่งละ หนึ่งร้อย บาท หาที่ไหนไม่ได้ เข่งแบบนี้นะคะ หนึ่งร้อย บาท โตๆแบบนี้แล้วนะคะ ต้นนี้หลงพญานะคะ หลงพญา อ่า หลงพญา ต้นด้านหน้าอันนี้นะคะ เป็นกบชายน้ำนะคะ เนี่ย ต้นไม้สวยนะคะ ลูกค้าดูนะคะ อันนี้กบชายน้ำดูนะคะ อันนี้เป็นมูซานคิงนะคะ มูซานคิงกระโดงด้วยนะคะ อันนี้เป็นยาวลิ้นจี่นะคะ พุ่มเตี้ย แต่ละสายพันธุ์อย่างที่บอกไปนะคะ ไซส์จะไม่เท่ากัน เพราะต้นไม้แต่ละสายพันธุ์ลักษณะของเขาจะไม่เหมือนกัน แต่ถ้าเป็นกิ่งข้างแบบนี้เขาก็จะขึ้นสูงโล่ แต่ถ้าเป็นทรงกระโดงแบบนี้ก็จะเป็นพุ่มออกข้างนะคะ อันนี้เป็นแดงอินโดนะคะ อันนี้อยู่ในเข่งเบอร์สี่นะคะ เอาแดงอินโดเข่งเบอร์ห้า ดูโคนต้นนะคะ อ้วนมากอวบมากเลยนะคะ ดูนะคะเนี่ย แดงอินโดนะคะ สวยนะคะ ดูกำลังจะแตกยอดด้วย ทุกชุดใบแก่นะคะ ใบแก่พร้อมปลูก โอ้ยโดนมันหักเลย ทุกชุดใบแก่นะคะ พร้อมปลูกเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจเซตนี้นะคะ เราขายยกเซตไปเลยนะคะ ลูกค้าสามารถ inbox เข้ามาทางไลน์ได้ หรือว่าโทร โทรสายตรงเข้ามา อ่า สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมจากดาวได้เลยนะคะ อ่า อันนี้นะคะ ลูกค้าลองรับแลดูนะคะ อ่า ไซส์บึกเลยนะคะ หนึ่งเมตร หนึ่งเมตรแปดนะคะ ดูนะคะ นี่ ดูลำต้น ดูทรงพุ่มของเขาแบบแข็งแรงมากนะคะ ไม้แบบแข็งแรงมากเนี่ย ดูนะคะ นี่ หลงลับแลนะคะ โคนต้นแบบบึกเลยนะคะ ต้น อ่า บึกเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมูซานคิง ดูโคนต้นนะคะ พร้อมปลูกเลยนะคะ ลูกค้าไม้เลี้ยงเด็ดทั้งนั้นเลย แต่ชุดนี้เราจะขายเป็นเซตอย่างที่บอกไปเลยนะคะ ขายยกให้หมดไปเลยนะคะ ลูกค้าที่สนใจก็ อ่า สอบถามได้นะคะ อ่า ดูต้นนี้นะคะ นี่ดูนะคะ โคนต้นแบบบึกมาก เข่งเบอร์สี่นะคะ เบอร์ห้านะคะ เอ้ย เบอร์สี่นะคะ เบอร์สี่ ดูนะคะ โคนต้น ดูลำต้นนะคะ แบบบึกมากเลยนะคะ ต้นนี้ อ่า หลงลับแลนะคะ หลงลับแล ทุกสายพันธุ์นะคะ ที่นี่เป็นสายพันธุ์ที่เนื้อ เนื้ออร่อย แล้วก็ผลมาตรฐานทั้งนั้นนะคะ ที่เรา อ่า เลือกมาเลี้ยงเข่งนะคะ อันนี้เป็นมูซันคิงนะคะ แบบกระโดงด้วย เข่งเบอร์สี่นะคะ เข่งเบอร์สี่ โคนต้นอวบลำต้นโตทั้งนั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นเข่งเบอร์สี่เหมือนกันนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ เป็นมูซันคิงมาเลนะคะ อันนู้นเป็นหลินลับเลนะคะ ต้นนี้หลินลับเลนะคะ อ่า เซตมาดูต้นนี้กัน อ่า ต้นนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวดูให้นะคะ เพราะว่าแต่ละสายพันธุ์ อันนี้เป็นสาริกานะคะ ทุเรียนสายพันธุ์สาริกา ดูนะคะ เข่งเบอร์หกดูลำต้น แล้วก็ดูทรงพุ่มนะคะ อยู่กลางแดดจ้าใบดอกมาก กิ่งดอกมากเลยนะคะ สาริกา อ่า ดูนะคะ อ่าสาลิกานะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นมูซันคิงมาเลนะคะ ทรงกระโดงด้วยเข่งเบอร์เบอร์หนึ่งนะคะ เบอร์หนึ่งเลยต้นนี้นะคะ เปลี่ยนเข่งเบอร์หนึ่งเอาไว้รอโตนะคะ แต่เราจะขายก่อนนะคะ เราไม่รอแล้วนะคะ เพราะเราต้องการพื้นที่ตรงนี้นะคะ เอาบล็อกใหญ่มาวางนะคะ เราก็กำลังเคลียร์พื้นที่อยู่ตอนนี้นะคะ เนี่ยเรากำลังเคลียร์พื้นที่เอาทุเรียนออกทุกสายพันธุ์เลยตรงนี้ เราจะวางบล็อกใหญ่ทั้งหมดนะคะ เราก็เลยมาอ่าลดราคาให้ลูกค้านี่ต้นนี้หมอนทองนะคะ อ่าหมอนทองลูกค้าดูทรงพุ่มนี่นะคะ เม็ดเป็ดนะคะ เม็ดเป็ดเลยลำต้นโตแบบนี้ทุกต้นนะคะ ถ้าอ่าต้นไม้ ตรงนี้นะคะเนี่ยลูกค้าดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมูซันคิง เอ้ยไม่ใช่ อันนี้ อันนี้จะเป็นอะไร รู้สึกว่าจะเป็นนวลทองจันทร์นะคะ ต้นนี้กระโดงด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นมูซันคิงเข่งเบอร์สี่นะคะ อ่าพุ่มสวย อันนี้ก็มูซันคิงมาเลเหมือนกันนะคะ เข่งเบอร์สี่นะคะ ดูลำต้น ทุกต้นก็คือลำต้นจะบึกทั้งนั้นเลย ดูยอดนะคะ อันนี้แค่เข่งละหนึ่งร้อยบาท ลูกค้าดูนะคะ เฉลี่ยแล้วตกเข่งละหนึ่งร้อยบาท ลูกค้าดูนะคะ สวย ลำต้นสวยนะคะ อ่า พุ่มสวยดูนะคะ ใบไม่ใช่ขี้เหร่ ใบคือสวย มันวับทุกต้นดูนะคะ โคนต้นแบบบึกเลยนะคะ นี่เข่งเบอร์สี่ด้วย หาไม่ได้แล้ว ราคานี้นะคะ เราลดเราโละกันเลยนะคะ นี่ดูนะคะ อ่า อันนี้ใบกำลังแตกยอดเต็มต้นเลยนะคะ เป็นเซตนี้เลยนะคะกำลังแทงยอดนะคะ โคนต้นก็สมบูรณ์แข็งแรงนะคะ อ่า มูมาเลนะคะ ดูลำต้น ดูใบนะคะ เซตนี้นะคะ อ่า เราขายยกเซตนะคะ ขายยกเซตไปเลยนะคะ อันนี้ อ่า เป็นอีลีฟนะคะ มีหลายสายพันธุ์นะคะ อ่า เซตนี้หลายสายพันธุ์เลย รวมกันนะคะ หลายสายพันธุ์ แต่ต้นไหนที่มันขี้เหร่นะคะ ต้นไหนที่มันขี้เหร่ อ่า เราจะไม่ใส่ไปแบบเนี้ย แบบนี้เราจะไม่ให้นะคะ เราจะคัดออกเนี่ย แบบนี้เราไม่ ไม่ใส่ไปนะคะ ลูกค้านี่ เราก็จะคัดให้ลูกค้า แบบนี้เรายกออกนะคะ เราไม่ใส่ไป อ่า ลูกค้าดูนะคะ เนี่ย ต้นนี้ อ่า ดูนะคะ อย่างยาวลิ้นจี่ดูโคนต้นนะคะ ดูนะคะ เข่งเบอร์หกนะคะ เข่งเบอร์หกลำต้นบึกมากนะคะ พร้อมปลูกกำลังแทงยอดอีกแล้วนะคะ อ่า ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ เซตนี้นะคะ เนี่ยดูนะคะ เนี่ยทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นยาวลิ้นจี่ทรงกระโดงนะคะ เป็นยาวลิ้นจี่ อันนี้ก็เป็นยาวลิ้นจี่นะคะ ยาวลิ้นจี่ทรงกระโดงนะคะ อย่างพุ่มเตี้ยๆเนี่ยนะคะ จะเป็นยาวลิ้นจี่ แบบนี้ก็ยาวลิ้นจี่นะคะ ลูกค้า อ่า ดูนะคะ ดูโคนต้นนะคะ ลำต้นน่ะเท่าข้อมือเลยนะคะ ลำต้นเท่าข้อมือเลย นี่ลูกค้าดูนะคะ เราเพิ่งให้ปุ๋ยไปนะคะ ลูกค้าไม่ต้องให้ปุ๋ยแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนรับไป เนี่ยกำลังเริ่มแทงยอดนะคะ อ่ากำลังเริ่มแทงยอด เอาไปเอาไปวางไว้ก็แทงยอดเต็มต้นแล้วนะคะ หรือว่าอ่าลูกค้าที่ปลูกก็เอาไปลงปลูกได้เลยนี่ดูนะคะ อันนี้เป็นหลงพญานะคะ หลงพญา อ่าดูนะคะ สวยอยู่เลยนะคะ หลายสายพันธุ์นะคะ ลูกค้าที่คละกันเดี๋ยวเราจะอ่าติดสติกเกอร์ไปให้ทุกต้น ต้นนี้จะเป็นหมอนทองนนท์นะคะ อ่าดูนะคะลำต้นโตมากทุกต้นทุกเข่งนะคะ ถ้าเป็นชุดนี้นะคะ ชุดนี้ที่เราขายโละให้ลูกค้าไปนะคะ คือจะคละเข่งนะคะ คือจะมีเข่งไซส์แบบนี้ไปด้วยลูกค้าดูนะคะ เนี่ยคือคละให้ไปเลยนะคะ คละไปทั้งหมดเลย มีทั้งเข่งเบอร์หกเบอร์ห้าเบอร์สี่เบอร์สามเบอร์สองเบอร์หนึ่งก็มีบ้างนะคะ แต่ไม่กี่เข่งเนาะอ่าเบอร์สี่อะเยอะสุดนะคะนี่นะคะ คือเราขายเป็นเซตไปเลยนะคะ รวมทั้งหมดนี้เลยนะคะอ่ารวมไปถึงด้านหน้าเลยนะคะ เซตนี้นะคะสี่ร้อยเข่งคละสายพันธุ์คละเข่งนะคะอ่าหกหมื่นบาทถ้วนรวมส่งนะคะอ่าตกเฉลี่ยส่งไปแล้วนะคะอ่าลูกค้าต้นไม้เข่งละเฉลี่ยตกเข่งละหนึ่งร้อยบาทเองนะคะ อ่าเพราะค่าส่งรถหกล้อเนี่ยนะคะ เที่ยวหนึ่งก็เกือบสองหมื่นแล้วประมาณถ้าภาคเหนืออีสานก็หมื่นแปดแบบเนี้ยหมื่นเก้าหมื่นแปดสองหมื่นสองก็มีถ้าไปภาคเหนือสุดเชียงใหม่เชียงรายไปนู่นนะคะ นี่ดูนะคะเนี่ย เฉลี่ยตกหนึ่งร้อยบาทนะคะ คุ้มค่ามากนะคะ ดูนะคะดูต้น ต้นนี้เราตัดยอดเรียบร้อยนะคะ มันจะสูงโล่เราก็จะตัดยอดออกแบบนี้ดูนะคะนี่ตัดยอด กำลังเริ่มที่จะแตกกิ่งด้านบนนะคะ อันนี้อยู่ในเข่งเบอร์หนึ่งนะคะ ที่เราตัดยอดออกเรียบร้อยนะคะ หมอนทอง อ่าลูกค้าที่สนใจนะคะ ชุดนี้นะคะหกหมื่นบาทนะคะ เราหักเป็นค่าส่งไปสองหมื่นเหลือแค่สี่หมื่นบาทตกเฉลี่ยเข่งละแค่ หนึ่งร้อยบาทเองนะคะสี่หมื่นบาทนะคะ ถูกมากนะคะหนึ่งร้อยบาทเอง อ่าเฉลี่ยตกหนึ่งร้อยบาทดูนะคะ นี่มูมาเลดูนะคะ อ่าเป็นชุดแบบโละไปเลยนะคะ แบบลดโละ แบบอ่าลดแล้วก็โละให้ลูกค้าไปเลยนะคะอ่ายกเซตไปเลยนะคะ ชุดนี้ลดโละเลยนะคะ อืม เนี่ยดูนะคะลำต้นเขาแบบโตมากนะคะ ทรงพุ่มแบบนี้เลยนะคะนี่ อันนี้ก็จะเป็น อ่าแดงอินโดนะคะดูนะคะกำลังแตกเลยไซส์เม็ดครึ่งนะคะ อ่า เนี่ยทั้งหมดนี้เลยนะคะ เราให้ลูกค้าราคาแค่ หกหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ทั้งหมดอยู่ที่ สี่ร้อย เข่ง แถมไปให้อีก ยี่สิบ เป็น สี่ร้อยยี่สิบ เข่งนะคะ เฉลี่ย หกหมื่น บาท รวมส่งให้ลูกค้าด้วยนะคะ รวมส่งฟรีส่งไปเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่ต้องการชุดนี้นะคะ ส่งรถหกล้อนะคะ ส่งรถหกล้อ ลูกค้าท่านไหนที่ต้องการชุดนี้นะคะ อ่า ลูกค้า ทักเข้ามาทางไลน์ได้เลยนะคะ หลังจากที่ดูคลิปเรียบร้อยนะคะ ถ้าลูกค้าแบบต้องการชุดนี้นะคะ อ่า ต้องการเซตนี้ สี่ร้อย เข่ง หกหมื่น บาท เราแถมให้ไปอีก ยี่สิบ อ่ะ สี่ร้อยยี่สิบ เข่ง หกหมื่น บาทถ้วนรวมส่งนะคะ นู่นปลายยอดสูงๆแบบนู้นเลยนะคะ ลูกค้า นี่ดูนะคะเนี่ย แต่ละสายพันธุ์อย่างที่ดาวบอกไปนะคะ แต่ละสายพันธุ์น่ะ มันจะไซส์ไม่เท่ากันนะคะ เพราะลักษณะของต้นไม้แต่ละสายพันธุ์ไม่เหมือนกัน ชุดไหนที่ อ่า เขาแบบว่าเป็นกิ่งข้างแบบนี้นะคะ ก็จะสูงโล่แบบนี้นะคะ แต่ว่าเขาจะมีกิ่งเยอะ กิ่งดอกใบดอกแบบนี้ทุกต้นนะคะ แต่ว่าชุดไหนที่เป็นกระโดงก็จะออกเป็นพุ่มเตี้ยๆ แล้วกิ่งจะเป็นทรงกลมไปข้างนะคะ เพราะฉะนั้นลักษณะแต่ละต้นไม่เหมือนกัน ก็คือ อ่ะ เซตตรงนี้ให้ให้ทั้งหมดนี้เลยนะคะ และยังมีด้านฝั่งนู้นอีกด้วยนะคะ ลูกค้าที่ต้องการนะคะ อ่า หนึ่งเซต สี่ร้อยยี่สิบ เข่งนะคะ หกหมื่น บาท รวมส่ง ส่งรถหกล้อทั่วไทยเลยนะคะ อ่า ทั้งหมดนี้เรามีอยู่สองเซตนะคะ มีอยู่สองเซตประมาณเกือบเก้าร้อย ประมาณสักพันเข่ง แต่เราจะคัดเอาที่แบบว่า มันดีๆ มันสวยๆนะคะ ให้ลูกค้านะคะ เราจะคัดให้ด้วยนะคะ อ่า โละแต่เราก็จะคัดให้ด้วยนะคะ ลูกค้าดูนะคะ เนี่ย อย่างแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ที่ ที่ประมาณแบบนี้เราก็จะคัดออกให้นะคะ แบบนี้เราคัดออกให้เราไม่ใส่ไปนะคะ แต่นั่นแหละ อย่างที่บอกลูกค้าไปก็คือลูกค้าจะได้ราคาแบบคุ้มค่ามากนะคะ คุ้มค่ามากอย่างที่ให้ดูเลยต้นไม้นะคะ อย่างที่ดาวเข้าไปให้ดูตะกี้นะคะ เนี่ย อย่างไซส์แบบนี้เบอร์สี่เนี่ย ยาวลิ้นจี่พุ่มเขาก็จะเตี้ยแบบนี้นะคะ อ่า อันนี้ก็ยาวลิ้นจี่นะคะ อืม เห็นไหมคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ อย่างอันนี้ก็กบ กบชายน้ำนะคะ อ่า ดูนะคะ โคนต้นแบบบึกมาก บึกมาก ดูลำนะคะ สูงแล้วนะคะ นี่ กบชายน้ำ อ่า ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ชุดนี้นะคะ ก็เฉลี่ยนะคะ สี่ร้อย เข่งนะคะ สี่ร้อย เข่ง เราแถมไปให้อีก ยี่สิบ นะคะ ตกเป็น สี่ร้อยยี่สิบ เข่งนะคะ ราคาแค่ หกหมื่น บาทรวมส่ง ค่าส่งตั้ง สองหมื่น แล้ว เหลือแค่ สี่หมื่น นะคะ สี่หมื่น ที่เป็นค่าต้นไม้ สี่ร้อยยี่สิบ เข่งเฉลี่ยตกไม่ถึง หนึ่งร้อย บาทต่อหนึ่งเข่งนะคะ ลูกค้าจะได้ไม้โตๆแบบนี้เลย ไม้เลี้ยงแดดแบบนี้เลย ไม้แข็งแรงทนทานแบบนี้เลยนะคะ จะรวมคละสายพันธุ์ให้ลูกค้า แต่เราจะติดสติกเกอร์ให้ทุกเข่งทุกต้นนะคะ ให้ติดสติกเกอร์ไปทุกต้นเลยนะคะ ต้นไม้ใบสวยๆ ใบดกๆแบบนี้ดูนะคะ นี่จะเป็นชุดโละนะคะ ชุดโละแบบนี้เลยนะคะ โละให้ลูกค้าไปเลย ขายโละเลย พื้นที่ตรงนี้เรากำลังเคลียร์อยู่นะคะ เนี่ยเคลียร์ออกหมดเลยนะคะ ตรงนี้ทุกชุดเราจะลดเคลียร์หมดเลย เคลียร์หมดเลยนะคะ เอามาลด เคลียร์พื้นที่ แล้วก็เอาไม้บล็อกใหญ่นะคะ บล็อกใหญ่บล็อกละสองหมื่นนะคะ มาวางหน้านี้เต็มพื้นที่ตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพอวางเสร็จแล้วดาวก็จะมาถ่ายคลิปให้ลูกค้าดูกันอีก เผื่อลูกค้าท่านไหนต้องการแบบอ่าไซส์แบบบล็อกใหญ่ๆออกลูกแล้วนะคะ อ่า เราก็จะให้ปุ๋ยดอกด้วยเปิดตาดอกนะคะ เผื่อลูกค้าท่านไหนที่อยากจะเดินทางมาดูนะคะ มันออกดอกให้ติดลูกเลยนะคะ ปีนี้ลูกค้าที่เดินทางมาแวะมาก็จะได้ชมผลของเขาด้วยในปีนี้นะคะ เพราะว่าในแปลงบล็อกใหญ่ตอนนี้เขาก็เริ่มติดดอกเต็มต้นนะคะ บางต้นติดเป็น เป็นหลายลูกเกือบสิบลูกนะคะ ที่ติดอยู่ดาวก็อยากจะเคลื่อนย้ายมาไว้ตรงนี้ที่สาขาบ้านตาขุนติดถนนเส้นหลัก ลูกค้าเดินทางมาก็จะได้มาชมนะคะ ผลผลทุเรียนในบล็อกใหญ่ปีนี้เราไว้เยอะเลยนะคะ ไว้เป็นร้อยต้นนะคะ ก็จะมาวางพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะ เราก็จะโละชุดตรงนี้ออกให้หมดนะคะ อย่างมาขายโละแบบเนี้ยตรงนี้ก็ อ่าขายไป สี่ร้อยยี่สิบ เข่ง หกหมื่น บาท มีอยู่สองเซตนะคะ ลูกค้า มีอยู่สองเซตนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นต้นแบบ แบบประมาณนี้นะคะ ถ้าใครต้องการนะคะ อ่า เอาอีกนะคะ ถ้าใครต้องการเซต เซตประมาณแบบนี้เนาะ แบบนี้ ถ้ามาสั่งซื้อของเราแล้วนะคะ เนี่ย ถ้าเป็นชุดต้นประมาณนี้ลูกค้าอยากจะเอาไปเลี้ยงดูนะคะ เราแถมให้ฟรีเลยนะคะ ลูกค้าสามารถแจ้งได้เลยทางไลน์บอกว่า อ่า นี่แบบนี้นะคะ บอกว่ารับต้นแถมด้วยแบบนี้นะคะ เราก็จะให้ไปเลยนะคะ อย่าง สี่ร้อยยี่สิบ เข่งแบบเนี้ย ให้ไปห้าร้อยเลยนะคะ จะคัดให้ไปเลยต้นที่ไม่สวย ต้นที่เราคัดออกแล้วนะคะ ต้นที่เราคัดให้ลูกค้า สี่ร้อยยี่สิบ เข่ง หกหมื่น บาทแล้ว เสร็จแล้วส่วนที่เหลือเราก็จะ แจกไปให้หมดเลยนะคะ ใส่รถหกล้อไปให้หมดเลย สองชุด สองคันนะคะ ถ้าใครต้องการนะคะ สองชุด สองคัน แต่ถ้าใครแบบต้องการทั้งสองเซตเลย เราให้ไปเลย ห้าร้อย เข่ง ห้าร้อย เข่ง หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะคะ เป็นเซตนี้เลยนะคะ ลูกค้าจะได้เซตนี้เลย ถ้าหนึ่งท่านนะคะ ท่านเดียวรับทั้งสองเซตนะคะ รับทั้งสองเซตเลยนะคะ ห้า สองเซตนะคะ เราให้ไป หนึ่งพัน เข่งนะคะ แค่แสนสองหมื่นบาทถ้วนส่งฟรีให้ลูกค้าเลยนะคะ ถึงที่นะคะ ท่านไหนสนใจนะคะ ทุเรียนอ่าสายพันธุ์คละ คละนะคะ คละสายพันธุ์เบญจพรรณแล้วก็จะมีอ่าเดี๋ยวแจ้งอีกที <laughs> ขอโทษทีหมอนทอง ยาวลิ้นจี่ มูซังคิงมาเล อ่าแดงอินโดนะคะ หลงลับแล พวงมณีนะคะ นวลทองจันทร์ กบชายน้ำนะคะอ่ากบสุวรรณนะคะ หลงพญา อีลีบนะคะ อีหนักนะคะ แล้วก็จะมี อ่าทองบางสะพาน ภูเขาไฟนะคะ คือคละในเข่งอันนี้ทั้งหมดเลยนะคะ เบอร์เบอร์หกเบอร์ห้าเบอร์สี่เบอร์สาม แล้วก็เบอร์หนึ่งนะคะ เบอร์สองน่าจะไม่มีนะคะนี่ แต่ส่วนมากจะอยู่เบอร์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 สี่กับเบอร์หกเยอะสุดนะคะสี่กับหกเยอะสุดถึงแม้ว่าเป็นเบอร์หกเข่งเล็กสุด แต่ลูกค้าจะได้ไซส์ลำต้นโตๆแข็งแรงแบบนี้ไปทุกเข่งเลยนะคะ ลูกค้าอ่าเซตนี้เราโละใหญ่เลยจัดหนักให้ลูกค้าเลยนะคะ สนใจก็รีบเข้ามาสั่งซื้อด่วนเดี๋ยวไม่ทันนะคะ เซตละ สี่ร้อยยี่สิบ เข่ง หกหมื่น บาทเท่านั้น ส่งให้ฟรีทั่วประเทศนะคะ มีอยู่แค่สองเซตเท่านั้น สนใจก็ add ไลน์หรือว่าโทรสายตรงเข้ามาหาดาวได้ สั่งจองเลยนะคะ แจ้งกันนิดนึงนะคะ สินค้าของที่ร้านเกษตรยุคใหม่ไม่มีบริการเก็บปลายทางนะคะ ลูกค้า ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ชุดนี้อยากเข้ามาแบบอ่าสั่งแล้วหายไปนะคะ เราไม่เก็บไว้ให้นะคะ สั่งแล้วหายไปให้รวมเงินส่งสลิปโอนแล้วหายเงียบไปแบบเนี้ย วันมะรืนพรุ่งนี้วันมะรืนก็เข้ามาเราไม่เก็บไว้ให้นะคะ เราขายไปก่อนนะคะ ใครที่เข้ามานะคะ ส่งสลิปโอน ชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์เสร็จเรียบร้อย เราล็อกให้ท่านนั้นก่อนนะคะ พรุ่งนี้เราขึ้นรถจัดส่งให้ทันทีเลยนะคะ มาก่อนรับก่อนส่งก่อนเลยนะคะ ใครที่เข้ามาคุยแล้วหายเงียบไปนะคะ ไม่ล็อกนะคะ ไม่เก็บนะคะ ใครมาก่อนได้ก่อนนะคะ แจ้งกันก่อนเนาะเดี๋ยวจะมาวีนแม่ค้าอีกนะ ก็คือใครมาก่อนได้ก่อน โอนเงินส่งสลิปชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์เข้ามาก่อนได้ก่อนเลยนะคะ ใครมาก่อนได้ก่อน ใครมาแล้วคุยหายไปไม่ทันไม่ได้นะคะ อย่ามาวีนแม่ค้าเนาะเพราะว่าเราแจ้งกันแล้วนะคะ ชุดชุดลดโปรอันนี้มีแค่สองชุดเท่านั้นนะคะ มีแค่สองเซตเท่านั้นนะคะ เซตละ หกหมื่น บาทนะคะ สี่ร้อยยี่สิบ เข่ง ใครต้องการเข่งที่แบบว่ามันไม่ค่อยสวย เราแถมฟรีให้ไปเลย เป็น ห้าร้อย เข่งไปเลยนะคะ สนใจก็ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ อย่างที่แจ้งไปนะคะ มาก่อนได้ก่อนนะคะ พรุ่งนี้จะส่งแล้วนะคะ ส่งแบบรถหกล้อนะคะ ใครสนใจก็เข้ามาด่วนได้เลยนะคะ